Die hadden we al, hè? Ctrl C.
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan กำลังน่ะลูบหน้า เพราะว่ากล้องอัดเลยค่ะ อัดเลย เอื้อยก็ปล่อยเลยนะจ๊ะเด้อ มา พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำอุ่นๆ จ้ะ บรรยากาศข้างนอกตอนนี้ ฝนตกรินค่ะ ฝนตกรินเป็นอันมืดๆ ครึ้มๆ อยู่เด้อค่ะ นำสวนเอื้อยนี่ก็น้ำโฮงเต็มแล้วค่ะนี่ มันระบายอันช้าเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันมาคุมื้อเสีย ฝนตกรินนั่น เบอไม้ร่วง เหลือแต่กลางไม้ว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากัน มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงก็ไม้ ต้นไม้เบอไม้ก็ เบอมันก็ร่วงหล่นไปว่างั้นเถอะปะ มากินกาแฟฮ้อนๆ นำเอื้อยเนาะค่ะเนาะ ต้มสุกใหม่ๆ เด้อค่ะ แฟนเอื้อยพากันนั่งอันสั่งหนังสือ หนังสืออ่าน อาจสิมีเสียงอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นอันธุระของเพิ่นค่ะ มา อันเพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ ดูแลตัวเองค่ะ อันมันอากาศเริ่มเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ ทางบ้านเรามันน่ะเป็นปีใหม่ก็ บางท้องที่ก็อากาศเย็นนะคะ เมืองไทยก็อากาศเย็นคือกัน อยู่นำภูนั่นเตอก็เป็นอากาศอันเย็นลงว่างั้นน่ะนะปะ มาค่ะ <coughs> กาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงหูบกาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มันจั่งมีแฮงแท้ๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนคอกาแฟนะจ๊ะเด้อ ถ้าคนบ่ดื่มก็บ่เว้ากันเด้อค่ะ ดื่มอย่างอื่น โอ้ย ชื่นใจจ้ะ หูบไปหูบมาก็นำหมดถ้วยแล้ว <laughs> อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เอื้อยเอ็ดแต่ค่ะ เมื่อวานตอนแลงไปกินข้าวนำหมู่ เพิ่นเชิญมา
56 van 56, dat klopt niet.
เพิ่นเชิญมาแล้วไป ก็อาหารก็แซ่บค่ะ คุยกันก็ม่วน อยู่ก็ดึก ขากลับเพิ่นเลยตักซุปเฮอ อันแซ่บ เอื้อยก็ว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยตักเฮออันผู้ละถ้วย วันนี้ละลืมค่ะ บัดขากลับเพิ่นจับแต่กระเป๋าเลย มาซะซื่อๆ ตื่นเช้ามา มาเบิ่ง เอ้า มันอยู่กะเลอวะ เพราะว่าลืม บ่ได้เอามา <laughs> เป็นไปหมดเนาะค่ะเนาะ ต่างคนต่างลืมเด้อค่ะ แล้วก็ตักใส่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว บัดลากัน เพราะว่า
27.
อันออกจากเฮือนเพิ่นเลยขึ้นรถกลับบ้าน เพิ่นบ่ได้มีเพื่อคิดเด้อค่ะ ลืม ลืมอีหลีเลย แฟนก็เลยแซวว่า อันโตหั้นเว้าแต่เฮา เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นแซวเนาะค่ะ อันโตเอาโทรศัพท์ละบ่ เอาหั้นเอานี่ละบ่ <laughs> เพิ่นว่า ก็เลยปากันหัวกันเมื่อกี้ เอื้อยตุ๊กตาก็เลยว่าแม่นความโต มีแต่บอกว่าเฮาจับโทรศัพท์แล้วอย่าลืมโทรศัพท์ บัดลืมแล้วเพิ่นได้กลับไปเอาอีก มันขับรถไปไกลเนาะค่ะเนาะ ก็อันนั้น คือว่าอาหารที่เพิ่นเฮอนี่ก็ ถ้าว่าลืมแล้วเพิ่นก็ ถ้าเพิ่นบ่เก็บเพิ่นก็เททิ้งเนาะค่ะเนาะ ก็แค่นั้น อันนี้เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะ การลืมก็เกิดขึ้นได้ทุกขณะแม่นบ่คะ <coughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปก็เลยดอกค่ะ เอื้อยว่าเพราะอากาศมันฝนตก มันเป็นแฉะๆ เนาะค่ะเนาะ อีกอย่างเอื้อยก็บ่ได้มีอันเครื่องเรื่องจำเป็นจะต้องออกว่างั้นเถอะ ก็คงนะทำงานบ้านตามสไตล์เอื้อยค่ะ อันซักผ้าเอื้อยว่า ผ้าก็เยอะอยู่ ซักผ้า ผ้าสี ผ้าขาว แต่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น่าทำความสะอาดบ้านค่ะ อันนี้มันยังเช้าอยู่ก็เลยอันพากันนั่งจึงกินข้าวเช้าแล้วไปเมื่อกี้ก็กินกาแฟโตเนาะค่ะเนาะ หมดไปอีกแล้วถ้วยหนึ่งเด้อค่ะ ของมื้อใหม่วันใหม่ วันฝนตกรินเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน วันฝนตกรินก็อากาศก็ชื่นฉ่ำว่างั้น แต่ว่าข้างนอกก็ชุ่มชื่น ฝนตก น้ำก็เจิ่งอยู่เด้อค่ะ มันไหลบ่ทัน อ่ะ มาเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ทุกบ้านทุกคน ที่มาทักทาย มานั่งกินกาแฟ จิบกาแฟกับเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ มื้อใหม่วันใหม่พ้อกันคู่มื้อ ก็ขอบคุณเยอะๆ ค่ะ อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว ก็เรื่องเม้าท์มอยก็คุยไปแล้วเนาะ วันฝนตกรินเนาะค่ะเนาะ ก็คือทุกบ้านมีความสุข เพื่อนๆ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพค่ะ พ้อกันอันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ